สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำที่สวนสวยๆนะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ราคาเพียง 550,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน น้ำไฟถึงนะคะ มีเพื่อนบ้าน เดินทางสะดวกสบายค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินสวนนะคะทุกท่าน ราคาขายด่วนเนาะ 550,000 บาท เอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นโฉนดนส3กค่ะ ราคาถูกเหมาะสำหรับการสร้างบ้านเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่บ้านหนองเกี้ยว ตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะคะ ในที่ดินนะคะเป็นสวนผลไม้ต่างๆนะคะ เช่น มะม่วง ส้มโอ มะขามเทศ กล้วย ชะอม ไผ่สีทองนะคะ ห่างจากถนนเส้น 24 โชคชัยเดชอุดมเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลโชคชัยแห่งใหม่นะคะ 2 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลปักธงชัย 12 กิโลเมตร ห่างจากเทศบาลปักธงชัย 12 กิโลเมตร เดินทางสะดวกค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่ไกลจากตัวเมืองโคราชนะคะ ที่สวยราคาถูก ท่านใดสนใจที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถนัดดูที่ดินกันได้นะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมกับรายละเอียดนะคะ ต่างๆไว้ให้ทุกท่านที่สนใจได้คลิกเข้าไปรับชมที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็ต้องขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ